กรุณาตรวจสอบอายุคุณเพื่อเริ่มเกม ฉันอ่านและยอมรับข้อตกลงผู้ใช้งานรวมทั้งนโยบายความเป็นส่วนตัวและคุกกี้ของ EA คุกกี้มันเกี่ยวด้วยเหรอ จอดับแบบนี้เป็นคลิปแล้วกันก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับที่แกแบบ เปิดคลิปแบบไหนดีพัตเตอร์แล้วกัน นี่เราจะมาเล่น Plants vs Zombies ภาคหนึ่งนะครับ ตามที่ มีคนขอไว้ ตามที่มีคนขอไว้นะฮะ ตอนที่ผมเล่นตอนนั้นมีคนขอว่าแบบจะเล่นนะ แต่นั่นมันภาคสองนะ ผมหาไม่เจอก็เลยเจอแต่ภาคหนึ่งนี่แหละ ก็เอาภาคหนึ่งมาแล้วกัน เหมือนกันนะเนาะ ใช้ชื่อโอเคชื่อ เฮ้ย เฮ้ย ได้แบบนี้ เสร็จแล้ว โอเค นี่เรายังไม่ได้ต้องเป็น เลเวล2ของอันนี้ก่อนนะฮะ ของ Knight เลเวล2โอเคปะ play ก็คล้ายๆภาคหนึ่งอยู่ เฮ้ยอะไรน่ะ เมื่อกี้อาจจะตาฝาดก็ได้เหมือนเห็นอิมนาติ ไม่ใช่อิมนาติก็เป็นบิลมินเฮดอะ เราเล่นไม่มีหรอก โอเค นะฮะ ก็ภาคหนึ่งก็จะยากกว่าภาคสองนะเพราะว่าภาคสองเก็บทีเดียว50เลย แต่ด่านมันจะยากกว่า อ๋อลืมไป เนี่ยต้องเก็บสองนั้น เลย อ่ะอุ้ยสองตัวเลยลิไม่เป็นไรหรอก ขามีน้ำ ไม่ใช่เลย ไร มี pea shooter 3ตัว เย้ ไอตัวนี้ชื่อ Sunflower นะ นี่ไง Sunflower จะสร้างดวงอาทิตย์ให้คุณ อันที่สองไอตัวนี้ชื่ออะไรอ่ะ Cherry Bomb เหรอ คนหนึ่งเดี๋ยวได้กัน เดี๋ยวผมได้อยู่ มันจะมีชื่อให้อยู่ ตั้ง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 เดือดตั้ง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  ตั้ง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 หยุดร้องเพลง หยุดร้องเพลง คนดูเขาแบบ รำคาญ ยังไม่มางั้นใส่เลยนะอู้มาแล้วก็ไม่บอกอ่ะ ไม่บอกว่ามาแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรามีอันนี้อยู่รอแป๊บนึงนะ แป๊บนึง วางกัน โอเค ชึบ ชึบ สองแกดียอด สุดยอดเลยเพื่อนนายดีมาก ฮ่าฮ่าฮ่า ลัตทุยลัตทุย โอ้ย โหลดช้า คุณช้ามาก บุญเชื่อมาก ไปแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ เราให้เราที่สุด ตึงตึงตึง เร็ว เร็วทุกคนโอ้ตายแล้วจัดไปเลย cherry bomb ใช่ไหม เร็ว นี่ไง cherry bomb จะระเบิดซอมบี้ กระบิจี ใน รอบตัวมันนะ ก็คือ สับพิสัน อย่าบอกนะว่า โอเคสามเดิม โอเควาง อันนี้นั่นจะไม่ใช่ tutorial นะ อันนี้ tutorial ใช่ทุกคนอันนี้ tutorial โอ้ใช่ อันนี้ไม่ใช่ tutorial เฮ้ยอันนี้มันเล่นจริงๆทุกคน มันไม่เหมือน อัน ภาคสองภาคสองมัน tutorial อันนี้มันเล่นจริงๆเลยมันเล่นกับเราจริงๆเลย เอาไปกิน โอเคหัวหลุดแล้วมือหลุดด้วย ไม่ใช่มือสิแขน จึง กับคุณนะ ใส่ ไป ใครอยากกิน cherry bomb บ้าง sunflower นี่ก็น้อยเหลือเกิน ยิงมันลูกพี่ วางสิ Sunflower กันไว้ดีมากลูกพ่อ ดีมากลูกพ่อ กันไว้ถ่วงเวลาไว้ถ่วงเวลาไว้ Sunflower วาง เป็นโบนัสให้แทนแล้วกัน เพราะว่าด่านนี้เราเก็บโบนัส sunflower ก็เอาไว้แทนแล้วกัน กันไว้ลูกพ่อ sunflower กันไว้ดีมาก ขอบคุณมาก โอเค ดี ยังไม่จบยังไม่จบ ยังไม่จบ ยังไม่จบ ใส่ ตึง ตึง วาง สวยแล้ว ซันฟลาเวอร์กันไว้กันไว้ กันตรงกลางไว้ กันตรงกลางไว้ซันฟลาเวอร์เร็วกันไว้ ตัว กันไว้ กันไว้กันไปวอลวัด กันไปวอลนัทดีมาก ระเบิดเวลาปูม ระเบิดเวลา อย่างน้อยเราก็มีวอลนัทย่อยๆนะ อ๋อ เราไม่ต้องเรียกมันว่าวอลนัทก็ได้เราเรียกมันว่าวอหรือว่านัทก็ได้ โอเคนักเก็ตไปกันเถอะ นัท นัท นัทนัท นัทนัทก็คือถั่ว วอก็คือกำแพงกำแพงถั่ววอลนัทเรียกวอลนัทแล้วเดี๋ยวสบายกว่า เอาแล้วสวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว ดอกไม้ ดูดิ ทำไมมันใหญ่จังเนี่ย ใหญ่เกินเกี่ยว ตึง เดี๋ยวดีว่า ทำไมกันหนึ่ง บอกตรงนี้แล้วกันโอเค อุ้ยยิงมันอ๋อแล้วจะไปวางตรงนั้นทำไม ช่างมัน ยิงมันลูกว่ายิงมันยิงมันยิงมัน อย่างแรกเอาวอลนัทกันไว้ข้างบนกัน อย่าพึ่งนานะข้างบน โอเค เราวัดเราจะเอา เราจะเอาวอลนัทกันเนี่ยปุ๊บตรงเนี้ยให้หมดเลย เก็บ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งมาข้างบนนะเพื่อน ใจเย็นนะ โอเค ใจเย็นนะเพื่อนโอเคดีมาก โอ้ย ใครมาดมควันเนี่ย ผมนี่แหละดมควัน เร็ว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  จะขึ้นไปข้างบนทำไม ยิงไปลูกพ่อ เออดีมากดีนะวอลนัทไม่แหว่ง กินมันกินมัน กินมันกินมัน กินมัน เร็ว ยิงมัน มันมาอีกตัวเร็วโอ้ยสองตัวเลย Oh my god Oh my god ซิน เอฟวัน พูดภาษาอะไรเนี่ย เร็ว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  วอนัท เออดีมากเพื่อน นายเป็น คนมันไม่ใช่คน นายเป็นตัวที่ดีที่สุดเลย โอเค เร็ววอนัท เร็ว ระเบิดเวลา เออดีมาก เชอรี่บอม ไปเลยเพื่อน อีกกำลังมันทั้งหมดเอาไปกับ ระเบิด สวยละ สวยแล้วมันเข้ามาได้ทุกคน มันหลุดกำแพงกันเลยมันพังตั้งแต่เมื่อไหร่ พังตั้งแต่เมื่อกี้ เฮ้ยเรารอดแล้วทุกคน กันไว้ กันไว้ทุกอย่างกันไว้เออดีมากเย่ได้พูดอะไรแล้วไปเอาไปขุดไอ้ พีชูเตอร์ที่มันอยู่ตรงกลางทางก่อน ไงชู มีเมนู โอเคอันนี้คืออะไร Get gas โอเค เอาไม่ได้ฮะโอเค Yeah. Oh! Baby bird. ดีมาก มา มา มันคืออะไรอยู่เพื่อน มันคือหญ้าสีแดงเหรอ มันคืออะไร โอ้ วอลนัท แล้วเราจะวางยังไงล่ะดิ เอ้าเราวางตรงนี้ไม่ได้เหรอเราจะวางกั้นมันน่ะ เดี๋ยวมันก็เข้ามาตีหรอก โอ้ บอลลิง บิสบอลลิง โอเคดีมาก แล้วได้โบลิ่งแล้ว มันมีอะไรเล่นหน่อยละ ไปเคลียร์มันเคลียร์มัน เราจะสะสมโบลิ่งเร็ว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  ให้มันขึ้นมาเยอะๆเคลียร์งั้นก่อน เคลียร์ เคลียร์ให้มันว่างๆอีดีมาก เคลียร์ข้างบนก่อน เคปึ้งปึ้งปึ้งเอาแล้วอีกอันหนึ่งมันทำไมเนี่ยเสียของ โอ้เฉียแล้วไปแล้วลงไป ก็ เงี้ยวเงี้ยว ตูมตูม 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 ไม่โดน เราใช้นี้แหละ ไปลูกพ่อ ตูมตูมเรียบร้อย โบลิ่งที่สะสมมาทั้งหมด เอ้ยไม่ใช่สิ วอลลิ่ง วอร์นิ่ง วอลลิ่ง เป็นชื่อที่ดีมาก ตูม ตูมตูม Warden Work มาดิปะ อะไรอะไร อะไร Oh my god God damn it เอายังดิ โอ้โอ้โอ้ แล้วก็ ทำหนึ่งนะ หนึ่งสองสาม ตุ้งตุ้งเรียบร้อยขอบคุณ แล้วอีกอันนึงอ่ะเพื่อนเสียดายอ่ะ หายไปกับสายลม โป โฆษณา What Potato มิน มั้ง โอเคก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนกับระเบิดโปเตโต้นี้ไม่รู้มันจะระเบิดยังไงนะ ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายครับ